อ้าว ขึ้นแล้วครับ ข้างบ้านครับ ปล่อยสองห้องครับ สองห้องผ้าม่วง ขนาดสองเมตร จุฬาบ่ปล่อยครับ มันสิตกใส่เรือนเขาเจ้าอีก เข็ดหลาบแล้วครับ เอาธนูคันร้อยแปดสิบครับ ร้อยยี่สิบครับ เสียงช้าช้าเนิบเนิบครับ เพิ่นก็แวะหาอยู่เจ้าของนาเนาะ โอ้ เสียงจั่งซี้ไคแหน่เพิ่นว่าเดะ เสียงว่างหั้นนี่บ่ได้เรื่องเพิ่นว่าไป ครับ ไร่นาเขาเจ้าครับ ข้าวงามครับ เจ้าของนาเพิ่นก็มักนำเนาะ ฮอดบ่อยากเมียบ้าน อ่า ลมแรงครับ ลมบน ฝนก็กำลังมา มื้อนี้มาเข้าบ้านนะครับ อยู่ข้างบ้านแล้วสิกินข้าว กินข้าวแลงว่าแต่เลิกงานมาครับ ครับ ฝนผ่านเฉียดเฉียดว่าวครับ บ่ได้เข้ามาหาว่าวเต็มเต็ม